คำสั่ง Multiple Point เราจะใช้สำหรับการเขียนจุดบนพื้นที่เขียนแบบของเรานะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะมีขนาดเล็กมากนะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะมองไม่ชัดเจนหรือว่ามองไม่เห็นเลย ซึ่งในแบบนี้ที่มีจุด Multiple Point อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้การเลือกชิ้นงานแบบ Windows นะครับ เราคลุมลงมา เราจะสังเกตว่าจะเห็นจุดกริปขึ้นมานะครับนี่แหละคือจุดที่มี Multiple Point อยู่นะครับ ซึ่งมีขนาดเล็ก จุดนี้เราจะเห็นได้ส่วนใหญ่ เช่นการแบ่งเส้นนะครับ เราก็จะเจอจุดแบบนี้ขึ้นมาที่ส่วนที่เราแบ่ง เช่นอย่างเรามีเส้นลายอยู่หนึ่งเส้นนะครับ เส้นนี้นะครับ เรามีลายอยู่หนึ่งเส้น เราจะแบ่งเส้นโดยใช้คำสั่ง div เส้นนี้นะครับ เราคลิกลงไป เราจะแบ่งเป็น2ส่วนก็พิมพ์2กด enter ตอนนี้เส้นถูกแบ่งไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลบตัวนี้ออก ลบเส้นออก จะเหลือจุดที่เป็น point อยู่ 1 จุดนะครับ ก็คือเป็นการแบ่งระหว่าง2ข้างเท่ากันนะครับ แต่ทีนี้จุดเล็กมากนะครับ เราจะมองไม่เห็น บางทีเราก็จะใช้ตัว Multiple Point นี้ในการ mark จุดต่างๆบนแบบ ซึ่งการเรียกใช้คำสั่งเราสามารถเรียกใช้คำสั่งผ่านแท็บ Ribbon Draw นะครับ ไปที่ไอคอนของตัว Multiple Point ในนี้เช่นเราจะ mark จุดตามจุด snap ต่างๆนะครับ 1 จุด 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็ตรงกลางนะครับ 3 จุด พอเรามาร์คเข้าไปแล้วสังเกตว่าตัวจุดมันเล็กมากนะครับ ก็จะถูกซ่อนอยู่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการก็คือลบเส้นชิ้นงานออก ตอนนี้ก็จะเหลือเฉพาะตัว Multiple Point นะครับ ถ้าเราคลิกคลุมลงมา สังเกตว่าก็จะมีกริปขึ้นมาให้เราเห็นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการเรียกใช้ Multiple Point นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะเรียกใช้ผ่านตัวแท็บ Command เราก็พิมพ์ PO นะครับ จะขึ้นคำว่า point ให้เรา ตัวนี้นะครับ PO กด Enter ก็สามารถคลิกใช้งานได้เลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เห็นตัวจุดชัดเจน เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ โดยวิธีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เราไปที่ ตรงนี้นะครับคำสั่ง utility นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกลงไป ก็จะมี point style ให้เราเลือก ให้เราคลิกที่ point style เสร็จแล้วก็จะมีรูปแบบของ point ว่าเราต้องการรูปแบบไหน เช่นเราต้องการให้เห็นในรูปแบบนี้นะครับ เราก็คลิกลงไป แล้วก็คลิกโอเค สังเกตว่าตัวจุดจากจุดเล็กๆก็จะเป็นรูปแบบที่เปลี่ยนไปตามที่เราเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานของตัว point หรือว่า multiple point นะครับ เราปรับเปลี่ยนสไตล์ได้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการรูปแบบอื่นนะครับ สำหรับการใช้งานคำสั่ง multiple point นะครับ ก็คงมีเท่านี้นะครับ